การฟังธรรมะป่า ฟังเพื่อชำระจิตใจของตัว เราจะต้องสังรวมระวังใจของตัว ให้สงบ วิเวก การฟังธรรมจะเกิดผลเกิดประโยชน์ ในการสดับรับฟังนั้น <coughs> อาศัยท่านผู้ฟังตั้งใจ ให้ถูกต้อง คือเวลาฟังก็ไม่ต้องส่ง จิตใจออกไปข้างนอก ต้องรวมระวัง รักษาอยู่ภายใน คนที่ เคยบริกรรมอะไรก็บริกรรมอยู่นั้น คนที่ พิจารณาอะไรก็ตั้งหน้าพิจารณาอยู่นั้น ให้ถือว่าระยะเวลา ที่ฟังธรรมนั้นเป็นโอกาสเวลาภาวนาในตัว ถ้าหากเราส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอก จิตก็ไม่มีวันเวลาที่จะสงบระงับ เมื่อจิตไม่สงบ ความสุขความสบายมันก็ไม่เกิดขึ้น โดยมากเรารักษาจิตของเราไม่เป็น มันจึง ไม่เย็นไม่สงบให้ ไม่มีความสุขความสบายให้ ทั้งทั้งที่กายไม่มีโรคภัยอะไรรบกวน <coughs> และการงานด้านนอก ระยะที่เรานั่งฟังธรรมอยู่ เราก็ไม่ได้นำการงานอะไรมาทำ พอที่จะไปคิด ไปปรุงอย่างนั้นอย่างนี้ รักษาจิตระงับใจเอาไว้ แล้วตั้งใจ กำหนด ให้มันสงบให้มันอยู่ เพราะจิตมันเคย ฝุ่งปรุงยุ่งเกี่ยวมา <coughs> ไม่มีเวลาสงบระงับ คนเรา สำคัญอยู่ที่จิต จิตเป็นตัวการสำคัญ ถ้าจิต ไม่ดีจิต มีกิเลสตัณหา จิตเกิดโลภะโทสะโมหะมากๆ มันไม่มีความสุขความสบายให้ เราจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ถึงที่อยู่ที่อาศัย จะใหญ่โตสวยงาม จิตใจก็ไม่สุขไม่สบายให้ พอมันคิดไปอย่างนั้นคิดไปอย่างนี้ เรื่องของจิต ที่มีตัณหาความอยาก มันไม่มีเมืองพอ <coughs> ได้เท่าไรก็ยิ่ง โหมลุกใหญ่เหมือนไฟใส่เชื้อ มันไม่มีวันสงบระงับให้ ฉะนั้นมันจึงไม่มีความสุขความสบายภายในใจ ถ้าเรารักษา ใจของเรา ตัดอารมณ์สัญญา อดีตอนาคตให้หมดไป ปัจจุบัน ก็ให้ตั้งมั่นอยู่ใน หลักของอรรถของธรรม พินิจพิจารณา หาทางละทางถอน ความคล้องติด ยึดถือต่างๆให้หมดออกไปตกออกไปจนใจ ที่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ รสของธรรมมาก่อน เกิด ขึ้นเป็นขึ้นสงบ ดิ่งลงสู่ เอกัคคตารมณ์ คือจิตรวมลงเป็นหนึ่ง เมื่อมัน รวมลงไปได้ที่ของมัน เรื่องธาตุขันธ์ มันไม่มายุ่งเกี่ยว ไม่ว่า เรื่องโลกภายนอกเรื่องธาตุขันธ์ของเราเองเช่น เวทนาสัญญา รูป ที่มีอยู่มันไม่มายุ่งเกี่ยวอะไร จิต อยู่เฉพาะเรื่องของมัน เกิดอัศจรรย์ ความ เบาความสบายซึ่งไม่เคยพบเห็นเป็นมาก่อน เราจะอยู่ขนาดไหน ถ้าหากใจไม่ถอนจากความสงบ ความเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวต่างๆมันไม่มีขึ้นไม่เกิดขึ้น เพราะจิตมันไม่มายุ่ง กับสัญญาอารมณ์ข้างนอก มันไม่เกี่ยวกับธาตุขันธ์ส่วนนี้ นี่คือมันสงบรวมลงไปเป็นเอกัคคตา มีความสุขความสบายอัศจรรย์ ผิดแปลกแตกต่าง มาก จนเชื่อมั่น การทำแบบนี้ ได้รับผล สุขสบายขนาดนี้ คนที่ท่านเห็นท่านเป็นในอรรถในธรรม ท่านจึงไม่อัศจรรย์เรื่องของโลก เขาจะร่ำรวยสวยงามอะไรก็ตามเรื่องของเขา คนเหล่านั้น ถ้าไม่ฝึกอบรมใจแล้วจะมีความสุขอัศจรรย์อย่าง เราที่เคยเห็นเคยเป็นเคยฝึกนี้ ไม่มีในโลก นอกจากจะภาวนาละกิเลสเท่านั้นจึงจะเห็นจะเป็นอย่างนี้